ตอนนี้เราจะเปลี่ยนโชเฟอร์นะครับ เพื่อเราจะได้ทำคลิปสไตล์คุณออนทัวร์นะครับ ตอนนี้เราจะไปบ้านนาต้นจันนะครับ ตอนนี้เราถึงทางเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปบ้านนาต้นจันกัน มา นี่ครับ วันนี้เราได้โชเฟอร์มือหนึ่งนะครับ
เข้าเกียร์ไม่ต้องเหยียบขาแต่
โอ้โหสุดยอดเลยครับถั่วต้ม นี่นะครับ เป็นสมาชิกของเรานะครับที่จะนำท่องเที่ยวมาจากกรุงเทพนะครับพญาไทนะครับ วันนี้จะมาเที่ยวบ้านนาต้นจันนะครับ เราจะไปกินข้าวเปิ๊บกันอีกรอบนึงนะครับ หลังจากที่เราไปกินที่ บ้านหัดเซี่ยวมาแล้วนะครับ
พูดซ้ำซากอ่ะพูดแล้วพูดอีกอ่ะ
นะครับถูกต้องนะครับยอมรับทุกอย่าง
ถั่วต้ม
นี่ครับ เราเจอรถคุณแต่นแล้วนะครับ
อีแต่
นี่เป็นทางไปบ้านนาต้นจันนะครับภูเขาสวยงามนะ บรรยากาศท้องทุ่งนะครับ สวยงามครับ
แปลงเกษตร ปุ๋ยอะไรนะ
เดี๋ยวเราจะไปชลบุรีกัน
โอ้อย่างนั้นแหละครับ